ประเทศไทยยังคงเป็นศูนย์กลางการผลิตสิ่งพิมพ์และบรรจุภัณฑ์กระดาษของอาเซียน ปัจจุบันเทคโนโลยีการพิมพ์มีความก้าวหน้าทันสมัยอย่างมาก โดยเฉพาะเครื่องพิมพ์ระบบดิจิทัล ที่ช่วยลดขั้นตอนการทำงาน ควบคุมคุณภาพของงานพิมพ์ ดีพร้อมเซ็นเตอร์ 8 เป็นหน่วยงานภายใต้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ซึ่งมีบทบาทในการขับเคลื่อนพัฒนาศักยภาพ แก่สถานประกอบการ ผ่านกลไกของศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรม 4.0 Industry Transformation Center หรือศูนย์ ITC โดยการส่งเสริมสนับสนุนผู้ประกอบการให้ยกระดับกระบวนการผลิต Process Transform ด้วยเทคโนโลยีระบบอัตโนมัติ และเทคโนโลยีดิจิทัล จึงได้ดำเนินกิจกรรม พัฒนาสถานประกอบการเพื่อความยั่งยืน ผ่านศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรม ภายใต้โครงการยกระดับศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรมสู่ความยั่งยืน เพื่อสร้างความตระหนักในการนำระบบการผลิตอัตโนมัติมาประยุกต์ใช้ เพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิต และช่วยให้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ มีศักยภาพในการแข่งขันเพิ่มขึ้น สามารถดำเนินธุรกิจท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้อย่างเข้มแข็ง บริษัทตรีสารพรินติ้งจำกัด เป็นอีกหนึ่งผู้ประกอบการอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ ที่นำเทคโนโลยี Transform มาใช้
โครงการนี้เป็นโครงการที่ช่วยผู้ประกอบการให้ พัฒนาศักยภาพ แล้วก็แก้ปัญหาของทางผู้ประกอบการนะฮะว่า เขามีความต้องการมันเริ่มมาจากจุดว่าเขามีความต้องการหรือมีปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงงานอย่างไร ซึ่งทางโรงงานตรีสารปรินติ้งเนี่ยก็ได้แจ้งมาว่า เขาอยากจะทดแทนแรงงานพนักงาน ในการขนย้ายตัววัตถุดิบ ซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาที่สั่งสมมานานนะครับเขาอยากจะใช้ระบบอัตโนมัติ ตัว AGV เนี่ยก็จะมาแทนมนุษย์ที่ในการขนย้ายพอเรามีตัว AGV เนี่ย AGV จะทำหน้าที่ตรงนี้แทนนะฮะซึ่งทำให้พนักงานมีสมาธิที่จะทำงานต่อเนื่อง
รถเข็นใช่ไหมมันจะบังคับยาก ถ้าเป็นรถอัตโนมัติเราบังคับได้ตรงเลยค่ะ มันจะง่ายสะดวกในการขนย้ายค่ะ แล้วก็ จะทำให้เราเก็บงานได้สบายสะดวกสบายด้วยค่ะ
ก็เราใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนนะฮะเริ่มจากการให้ความรู้เขาสามารถพัฒนาศักยภาพทางด้านเทคโนโลยีด้วยตัวเองได้เราไม่ได้ทำการให้ทั้งหมด 100% ไม่ได้มาขายของนะเรามาพัฒนาเขาการที่ผู้ประกอบการได้รับ เทคโนโลยีใหม่อันนึงแล้วก็สุดท้ายก็คือซ่อมบำรุงไม่เป็นเมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างมันต้องมีการเสื่อมนะมีเสียแต่ว่าการที่เราทางกรมเนี่ยได้ เน้นตรงนี้ว่าเราอยากให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถ มีความรู้เพื่ออะไรเพื่อจะได้พัฒนาแล้วก็มี skill นะในการดูแลบำรุงรักษาเครื่องได้ตลอดใช้งานได้จริงๆ